โอเพนมากข้างบนไม่มีหลังคาด้วย ที่ <laughs> ยังชอบ สวัสดีครับโฟมครับเดี๋ยววันนี้เราจะพามาคาเฟ่ พักผ่อนนะครับ Rest Time นะครับจังหวัดอ่างทองนี่ก็ร่มรื่นมากครับไปดูกัน นี่ให้ดูนิดนึงทางนี้ นะครับมีน้ำตกด้วย เดี๋ยวเราไปฝั่งนี้ นี่ทางเข้า ใช่พี่มีเค้กด้วย ตั้งน้ำยัง ครับนี่ธรรมชาติมากทุกคนดู แสงข้างในมันน้อยนะ ข้างไหนพี่ นั่ง ดู นะอย่างเท่ ลมลื่นมาก มีปลาด้วย มีปลาด้วย น่าจะเป็นปลาทับทิมนะตัวสีส้มแดงใช่ ตรงนู้นมี มีทำนาเล็กๆ ร่มรื่นมาก โอ้มีที่ให้เดินเยอะด้วยทางนู้นก็มี นี่นี่ทางนี้ก็มี เดี๋ยวไปหา ตั้งกล้องถ่ายรูปไปตรงลำธารนี่หน่อย
ไม่ไหน
ตรงนั้นไงที่มันมีเก้าอี้เล็กๆอ่ะ
เดี๋ยวมึงนั่งปักหลักเลย
ชิมก่อน เสียดาย
เงียบเลย
ไม่มีใครมากับเราเลย มากิน ชิมชาเขียวนะทุกคน เดทาม ชาเขียวนมนะครับ อันนี้ที่จริงมีมัทฉะด้วยนะแต่เราไม่ได้สั่ง อืม เข้มข้นอยู่นะครับ แล้วก็ เค้กมะพร้าว หน้าตาแบบนี้ มันแกยังไงอ่ะ อืม อะไร เหลืออยู่คนเดียวแล้วเมื่อกี้พี่ที่ทำงานที่เขามาด้วยกันเขากลับไปแล้วนะครับทีนี้เราก็จะเหลือคนเดียว อีกแล้วครับท่าน ตอนแรกนัดกัน หลายคนมากนะครับ ทำไปทำมา มากับพี่เมื่อกี้นี้แค่คนเดียวนะครับแล้วเขาก็กลับไปแล้ว สุดท้ายแล้วก็ เหลือคนเดียวมันเดิมเดี๋ยวไปดูน้ำตกนะครับ นี่ที่ตรงนี้ครับก็จะมีลำธารแบบนี้ให้ดูให้ให้ถ่ายรูปด้วยนะ เมื่อกี้เราไปถ่ายรูปตรงนี้มาละ เลยนี้ก็จะเป็น บ่อน้ำนะครับ ซึ่งน่าจะมีปลาด้วยแหละ ไม่รู้ว่ามีปลาใช่ไหม ตรงนี้ค่อนข้างที่จะมีต้นไม้ที่ค่อนข้างที่จะเยอะมากครับใหญ่เพราะว่าเขาปลูกไปนานแล้วนะครับ เหมือนเราเคยดูคลิปวิดีโอที่เขามาสัมภาษณ์นะว่าเขาเคยปลูกทิ้งไว้นานแล้วนะครับ ก่อนที่จะมาทำก็เลยมีต้นไม้ใหญ่ค่อนข้างที่จะเยอะ นี่ทางจะมาห้องน้ำ เท่ดีนะตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำแล้วมั้ง นะครับ ไปดูห้องน้ำนี่ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้เหมือนเขาจะสร้างอะไรต่อเพิ่มนะครับ ซึ่งพื้นที่ค่อนข้างเยอะทีเดียวนะ ขออนุญาตนะครับ นี่ห้องน้ำก็จะเป็นแบบนี้เท่มากเลยทุกคน อย่างอลังการ แทนแดนมีกระจกด้วยมันไม่เริ่มเลย เราจะจำลองนะถ้าเราอาบน้ำจะเป็นยังไงนี่นะครับ ถ้าการธรรมชาติแบบนี้เลยแล้วก็มีฝักบัวตรงนี้ด้วย อาบน้ำแบบ โอเพนมากข้างบนไม่มีหลังคาด้วย ข้า <coughs> งบนไม่มีหลังคาด้วย ตรงนี้ก็จะแบบว่า อาบน้ำกับต้นไม้เลยนะ เหมือนเป็นโซนที่พักเลยอะจริงๆพาไปเข้าไปดู นี่ นี่จะเป็นแบบนี้เลยข้างบนก็จะแบบนี้ อย่างที่ <laughs> อย่างชอบเดี๋ยวไปดูที่อื่น ทางนู้น ไม่รู้มีอะไรอ่ะเดี๋ยวเราตัดอันนั้นนะ ก็จะมีคนมานั่งพักผ่อนก็ คือที่นี่นะพักผ่อนก็คือ เขาจะมีที่ให้นั่งพักผ่อนเยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็นโต๊ะไม้เตียงหรือว่าอะไรเงี้ยก็คือ เหมือน ตามชื่อเลยนะครับเพราะว่า อยากให้คนมาพักผ่อนกันนะครับ
ใครจะไปคิดว่าแถวภาคกลางร้อนๆที่มันไม่ค่อยมีน้ำตกไม่มีสถานที่ท่องเที่ยวจะมีลำธารเล็กๆในคาเฟ่แบบนี้ที่ค่อนข้างที่จะธรรมชาติและร่มรื่นมากๆถ้าใครไม่บอกเนี่ยนึกว่าอยู่แถวสระบุรีหรือว่านครนายกอะไรแบบนี้เลยนะทุกคนมากินน้ำเย็นๆ เค้กอร่อยๆและบรรยากาศชิลๆแบบนี้ถือว่าได้พักผ่อนไปในตัวแถมไม่ไกลด้วยจากภาคกลาง ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากทุกคน enjoy มากๆเลย
มาดูข้างบน นี่มีลูกนี่ด้วย อืมผมก็ไม่รู้นะมันลูกอะไร แต่บันไดดูเหมือนธรรมชาติเวลาเราไปน้ำตกเราก็จะเจออะไรพวกนี้นะ โย บรรยากาศคือดีมากครับทุกคนนั่งพักผ่อนดูทุกคน อืม ทางนี้ก็จะเป็นป่าเลยนะ รู้สึกว่าเราจะเห็นลำธารเล็กๆตรงนี้ด้วยนะ อืม มันจะมีลำธารเล็กๆตรงนี้ด้วย เห็นปะ แล้วตรงนั้นสามารถเป็นประตูทางเข้าได้ปะเดี๋ยวดูอ่ะ อืม ตรงนี้ เฮ้ยจริงด้วยตรงนี้เป็นประตูเล็กน้อยๆสามารถออกได้เข้าได้หรือเปล่าไม่รู้ ปึ๊บแล้วเราก็ออกมาจากนอกร้านแล้ว จริงด้วย <laughs> เป็นประตูทางเข้าเท่มาก เหมือนเส้นทางแบบว่าศึกษาธรรมชาติ แล้วก็ลงไปตรงนี้ พอเลยไปตรงนู้นก็เป็นที่ที่เราไปถ่ายตรงนี้ ก็ คาเฟ่ที่นี่นะครับพักผ่อนก็จะประมาณนี้แล้วทุกคนแล้วเดี๋ยว ข้างหน้าเราจะไปเจอกันที่ไหนยังไงกันต่อก็ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด subscribe ด้วยมันได้